สวัสดียามเช้าๆค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ตื่นมาง่วงนอน ฝนปรอยๆอีกแล้วค่ะ วันนี้งานในสวนก็คงไม่ได้อะไร แต่ก็ดี พริกมะเขือที่เขาแถมมา ก็ดูสดชื่นหมดแล้วค่ะ ติดหมดละ เนี่ยสวนมะเขือสวนพริกเรา <laughs> เต็มไปหมดเขาแถมให้ นั่นก็ผักหวานค่ะ ได้ผักหวานมา2กิ่ง กิ่งละ150ถูกกว่าที่อะไรนะ ที่ตลาดทุ่งฟ้าบดสันปะตอง ถูกกว่าทางตลาดบ้านทาค่ะ ตลาดบ้านทา300นะ แล้วเขาก็จองกันหมดแล้วด้วย ไม่ได้เลย เลยมาได้ที่ตลาดทุ่งฟ้าบด2กิ่ง นี่ก็เอาอะไรมาบังไว้ กลัวคนมาโดน เพราะว่าปลูกใหม่ นั่นอีกกิ่งหนึ่งค่ะ ก็มีจะย้ายอีกหลายต้นอยู่ มีผักกั้นตรงมีคะน้าชัยยามีส้มป่อยจะย้ายมาไว้แถวนี้ วันนี้ก็คงไม่ได้อีกแล้วค่ะ โอ้โห ดูตำลึง <laughs> ไม่มีที่เก็บอาวุธ เมื่อวานก็ได้ตรงนั้นไม่เสร็จฝนไล่ ทำงานไม่เข้าเป้า <laughs> ยังเหลือเถาวัลย์เนี่ยค่ะ ได้ไหม ดึงออกมา ก็ลำบากมีกิ่งไม้อยู่ <laughs> วันนี้ก็คงจะได้งานในบ้านนะคะ โอ้โห อุ๊ย ประตูรีโมท <laughs> โดนน้ำฝนแล้วก็หนัก <laughs> ก็เอาแผ่นหน้าต่าง กระดานหน้าต่างมาปิดไว้ เมื่อกี้มาค้างอีก <laughs> ก็เอาเกลือโรยไว้ค่ะ จัดได้มั่งแล้ว วันนี้จะเอาแถวนี้ค่ะ เก็บขึ้น เช็ดตรงนี้ก่อน ค่อยๆ ทำไป เนี่ยค่ะ โครงการเดือนหน้า แต่ก็จะใช้ไม้ยูคา ไม้ยูคาแล้วก็อะไรนะ กระเบื้องแผ่นใสมั่ง จะได้สว่าง วันนี้ก็ตื่นอากาศแปลกๆ ตื่นมาก็ง่วงเลย นั่งง่วง เขียนอะไรไปได้บทหนึ่งละ โพสต์ไปแล้วที่ <laughs> นี่ค่ะ เผามะกรูด โอเคนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็นั่งซึมซับบรรยากาศเย็นๆ ฝนตก จัดไปเช็ดไป โอเคนะคะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ อู้ ได้บรรยากาศเนาะ <laughs> คนสมัยใหม่เขาไม่ทำกันหรอก เผาอะไรเนี่ย มีควันเนี่ย <laughs> แต่ลูกเขาก็ชอบผิงไฟนะ <laughs> หน้าหนาว โอเคค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าที่ชุ่มฉ่ำ สวัสดีค่ะ